สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดโลกพระคัมภีร์ในเช้าวันอาทิตย์ ที่ 9 สิงหาคมสัปดาห์ที่ 19 เทศกาลธรรมดาสำหรับ พระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกคริสตชนคาทอลิกของเราเจริญชีวิตอาศัยพระวาจาของพระเจ้าและพระวาจาของพระเจ้าวันนี้จากหนังสือพงศ์กษัตริย์เป็นเรื่องราวที่น่าฟังน่าอ่านน่าติดตาม เป็นเรื่องราวของประกาศกเอลียา ภาษาฮีบรูคำว่าเอลีแปลว่า พระเจ้าของฉัน ยาเวเป็นพระนามของพระเจ้า เอลียาคือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ดังนั้น ประกาศกเอลียา ซึ่ง ในพระคัมภีร์วันนี้ หนังสือพงศ์กษัตริย์นำเสนอเรื่องราว หลังจากที่ท่าน ได้ต่อต้านต่อสู้ กับความเท็จเทียมที่เข้ามาในแผ่นดิน ของพระเจ้า แผ่นดินของประชากรของพระเจ้าที่นมัสการพระเจ้าผู้เดียว แต่ความเท็จเทียม ได้เข้ามา เพราะพระนางเยเซเบล ได้นำพระเท็จเทียมเข้ามาในแผ่นดิน คือพระบาอัล เป็นพระที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์กระแสโลก เป็นพระที่หมายถึงผู้ประทานฟ้าฝน ความอุดมสมบูรณ์ในบริบท ของพระบาอัล แต่พวกเขาได้เข้ามาและเอาพระเจ้าพระเท็จเทียมเข้ามาแล้วทำให้ประชากรของพระเจ้าหลงลืมความเที่ยงแท้ หลงลืมพระเจ้าเที่ยงแท้ แล้วก็แปรพัก หันไปนมัสการความอุดมสมบูรณ์ความสุขกระแสโลก ทำให้แผ่นดินนั้นถูกย่ำยี ด้วยความเท็จเทียม ถ้าจะว่าไปแล้วมันคือกระแสโลก แต่พระคาสกเอลียาได้นำทุกคนให้หันใจกลับมาหาพระเจ้า ได้ทำการถวายบูชาแด่พระเจ้าเที่ยงแท้บนภูเขาคาเมล และประชาชนได้รับรู้จริงๆว่า พระเจ้าสูงสุดของอิสราเอลเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ทำให้บรรดา ศาสนาบริการบริกรของพระบาอัลถูกทำลายไป แต่ที่สุดพระนางเยเซเบลได้ปรารถนาและไล่ล่า จะเอาชีวิตของประกาศกเอลียาผู้ซื่อสัตย์ผู้โดดเด่นในการต่อสู้เพื่อความจริงหรือความเที่ยงแท้ของพระเจ้า และพระนางเยเซเบลได้ประกาศจะเอาชีวิตเอลียา เอลียาจึงต้องหนีละเหตุไป พระคัมภีร์วันนี้เขียนว่า ส่วนเอลียาเดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารระยะทาง1 วัน เข้าไปนั่งใต้พุ่มไม้ คิดอยากตาย โอ้ ประกาศกผู้โดดเด่น หลังจากถูกภัยเบียดเบียนเอาชีวิต เอลียาคิดอยากตายและอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว โปรดเอาชีวิตข้าพเจ้าไปเถิด ข้าพเจ้าไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเลย แล้วดูเหมือนว่าเอลียาผู้ซื่อสัตย์ผู้เข้มแข็ง เมื่อวันก่อน สู้กับกระแสของความเท็จเทียมได้ แต่เมื่อความเท็จเทียมนั้นต้องการเบียดเบียนเอาชีวิตของเอลียา เอลียาก็ต้องตกระกำและหนีไปแล้วพระคัมภีร์เขียนว่าเขาหลับไปใต้พุ่มไม้ และทันใดนั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาแตะตัวเขา การสัมผัสของทูตสวรรค์หรือของพระเจ้าเป็นการเสริมกำลัง จงลุกขึ้นเถิดกินและดื่ม ลุกขึ้นกินเถิด เขามองเห็นขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อน และเหยือกน้ำอยู่ใกล้ศีรษะพระเจ้าทรงเลี้ยงดู ให้เข้มแข็ง เมื่อหนีไปแล้วหลับไปใต้ต้นไม้ในถิ่นทุรกันดาร เอลียากินและดื่มแล้วนอนต่อ ทูตสวรรค์เป็นเครื่องหมายว่าเขาเหนื่อยจริงๆ เขาต้องต่อสู้กับการไล่ล่า ของกระแสโลก ทูตสวรรค์กลับมาแตะตัวเขาอีกและบอกว่ากินและดื่มท่านยังต้องเดินทางอีกไกล เอลียาจึงลุกขึ้นกินและดื่ม อาหารนี้ทำให้เขามีกำลังเดินไปได้40 วัน 40 คืนไปจนถึงภูเขาโฮเรบ หรือภูเขาซีไน ภูเขาที่โมเสส เคยรับพันธสัญญาและทำพันธสัญญากับพระเจ้าในนามของประชากรอิสราเอล ภูเขาที่พระเจ้า เคยการันตีความเข้มแข็ง ของการปกปักรักษาของพระเจ้า การเลี้ยงดูของพระเจ้า และการที่พระเจ้าจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชากรของพระองค์ ประกาศกเอลียาได้รับพลังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากถูกกระทบชีวิต เพราะความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระเจ้า แต่โดนกระแสโลกกดขี่และทำร้าย หมายเอาชีวิต แต่พระเจ้าทรงสัมผัสเหมือนกับการปลอบโยน เสริมกำลังด้วยขนมปังที่อยู่บนก้อนหินร้อนและน้ำในเหยือก ถึง2 ครั้ง2 คราและบอกว่าท่านต้องเดินทางอีกไกล เดินทางกลับไปถึงภูเขาโฮเรบ กลับไปสู่ความหมายของพระเจ้าเที่ยงแท้พันธสัญญาที่ทำให้เขาเข้มแข็งให้ประชากรเข้มแข็งแล้วถ้าเราไปอ่านพระคัมภีร์ต่อเราจะพบว่าที่นั่นพระเจ้าสั่งให้เอลียา กลับไปในทางที่เขามา ไม่หนีต่อการเบียดเบียนของกระแสโลก เพราะพระเจ้าจะสนับสนุน ความเชื่อของเขาพระเจ้าจะประทาน กำลังให้กับเขาพระเจ้าจะให้เขาเจิม เอลีชาให้เป็นประกาศกติดตามเขาด้วย เพื่อช่วยเหลือเขาด้วย พระเจ้าจะประทานพละกำลังทุกอย่างท่านผู้ชมครับชีวิตของเราในปัจจุบันกระแสโลก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้สอนโลกปัจจุบัน ถึงกระแสโลกที่ทำให้โลกของเราอ่อนแอลง สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย เพราะความโลภ เพราะความอยากได้ และความเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่ลืมชีวิตของบรรดา เพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ พระสันตะปาเรียกร้อง ให้เราต้องหันกลับมาดูแลรักษา แล้วรักสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูโลกซึ่งเป็นบ้านของเรา พ่ออยากจะให้การเปิดโลกพระคัมภีร์วันนี้ ซึ่งประกาศกเอลียา กำลังถูกเบียดเบียนจากกระแสของความเท็จเทียมกระแสของพระบาอัล ซึ่งเป็นพระ ของดูเหมือนดี ความอุดมสมบูรณ์ แต่ก็เปลี่ยนไปด้วยการบูชายัญ การทำลายชีวิต เพื่อความอุดมสมบูรณ์นั้น แล้วถ้าเราจะมองจริงๆในโลกปัจจุบันของเรา เครื่องบูชาจำนวนเท่าไหร่ แรงงานจำนวนเท่าไหร่ คนยากจนผู้มีใจบริสุทธิ์จำนวนเท่าไหร่ ถูกใช้เป็นเครื่องบูชาเพื่อเศรษฐกิจ เพื่อสิ่งที่เราเรียกว่าความมั่งคั่ง เพื่อกระแสโลกที่เราเรียกว่าความร่ำรวย ป่าไม้จำนวนเท่าไหร่ ถูกลุกล้ำจนหมด เพื่อบูชาความมั่งคั่งของเศรษฐกิจ และสิ่งที่เราเรียกว่าความก้าวหน้า นี่คือกระแสของโลกปัจจุบันซึ่งพระคัมภีร์ ในประสบการณ์ของเอลียาเคยได้สัมผัส และพระเจ้าได้สั่งเอลียาให้เดินทางกลับไปจนถึงภูเขาโฮเรบ กลับไปสู่ความจริงแท้กลับไปสู่การฟื้นฟูกลับไปสู่ความรักของพระเจ้ากลับไปสู่พันธสัญญาที่พระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ประชากรของพระองค์ ท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อแตะพระคัมภีร์เพียงตอนเดียว แต่กำลังแตะสังคมโลกเพื่อเปิดโลกพระคัมภีร์ช่วงนี้ จะเปิดโลก กทัศน์ของชีวิต ที่แท้จริงของมนุษยชาติ ของสังคมไทย ของคริสตชน และของท่านผู้ชมทุกท่านว่า ในท่ามกลางกระแสโลก กระแสแห่งความโลภ กำลังเบียดเบียนและเบียดบัง และกำลังบูชายัญ ทำให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากต้องเสียโอกาสหรือแม้แต่เสียชีวิต ศาสนากำลังต้องเติมเต็ม และพระสันตะปาเรียกร้องโลกทั้งโลกให้กลับมาสนใจ บูรณะโลกของเรา ให้กลับไปสู่ดังโลกที่พระเจ้าทรงสร้าง สมบูรณ์แบบสวยงามและเต็มไปด้วยความดี ขอพระเจ้า สถิตกับทุกท่านพบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ